RMUT TALK
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่รายการ RMUT Talk ค่ะ พบกันทุกวันจันทร์และในวันอังคารนะคะ ช่วงเวลานี้ค่ะ สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ดิฉันอาทิตยาปกทนังรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะประเด็นข่าวสารวันนี้เป็นกิจกรรมสำหรับคนรักสุขภาพและอยากร่วมนะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายรวมไปถึงการสนับสนุนนะคะเพื่อการกุศลในงานนี้ซึ่งจัดขึ้นโดยคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีชวนคนที่รักนะคะมาวิ่งกันในงาน RTBS Run Together Love Forever ค่ะซึ่งจะจัดขึ้นนะคะในวันอาทิตย์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะวันนี้เราได้รับเกียรติค่ะจากท่านคณบดีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กล้าหาญ ณ น่านมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการค่ะสวัสดีค่ะท่านคณบดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะวันนี้มาคุยกันนะคะกับกิจกรรมนี้ค่ะ RTBS Run Together Love Forever นะคะซึ่งต้องเรียนถามท่านก่อนเลยนะคะว่ากิจกรรมการวิ่งของทางคณะบริหารธุรกิจเองเนี่ยนะคะมีการจัดมาแล้วกี่ปีอะคะท่านคะ
ครับผมก็งานวิ่ง เอ่อ RTBS Run Together Love Forever นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่เราเพิ่งจะเริ่มจัดในในครั้งแรกในปีนี้นะครับ
ค่ะ
โดยที่เป็นปีแรกก็ว่าได้ครับ เพราะว่าเรามีจุดมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์ของการจัดงานเนี่ยอยู่สามประการหลักด้วยกันก็คือหนึ่งเราต้องการจัดหาระดมทุนให้กับนักศึกษา ซึ่งเป็นนักศึกษาที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางของของคณะนะครับ แล้วก็มีนักศึกษาเราก็จะมีหลากหลาย ซึ่งก็จะมีทั้งที่มีสตางค์เยอะ มีสตางค์ปานกลาง แล้วก็มีสตางค์ส่วนน้อย ซึ่ง
ค่ะ
ในกลุ่มหลังๆเนี่ยครับ ซึ่งเราเราต้องการที่จะช่วยเหลือหรือกลุ่มนี้อย่างจำนวนมาก เพราะว่าบางครั้งเนี่ยในช่วงของการจ่ายค่าเทอมเราจะเห็นได้ว่านักศึกษาเนี่ยเข้ามาขอทำเรื่องผ่อนผันต่างๆ รวมถึงนักศึกษาบางส่วนเนี่ยครับ ซึ่งซึ่งก็จะเป็นนักศึกษาที่เป็นกลุ่มที่เราอยากสนับสนุนและช่วยเหลือจริงๆ อยากอยากอยากเรียนให้ทราบว่านักศึกษาบางคนเนี่ยนะครับ คือต้องหอบข้าวหรือเอาข้าวสารเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ปิดเทอมทุกครั้งหรืออะไรก็จะเอาข้าวสารมาหุงกินหรือเก็บของจากที่บ้านพวกปลาย่างปลาอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็มองว่าเนี่ยเป็นกิจกรรมซึ่งคณะหรือมหาวิทยาลัยเนี่ยถ้าจะช่วยเหลือกลุ่มกลุ่มเหล่านี้ได้เนี่ยเราเราอยากจะช่วยเหลือเต็มเต็มที่เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกวัตถุประสงค์ข้อหนึ่งคือเราจัดเราจัดงานเนี่ยโดยนี้โดยที่มีวัตถุประสงค์สำหรับ การสนับสนุนแล้วก็สร้าง ทักษะอาชีพให้กับชุมชนคนรอบข้างนะครับ เพราะว่าแน่นอนว่าทุกครั้งที่เรามีการจัดงานเนี่ย ชุมชนคนรอบข้างเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องเนื่องจากว่าเราเป็นคณะบริหารธุรกิจนะครับ เราก็อยากจะเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนต่างๆ
ค่ะ
ให้ชุมชนได้มีกิจกรรมขายของหรือหรือทำธุรกิจต่างๆ รวมถึงนะครับ เราต้องการฝึกประสบการณ์ให้กับนักศึกษาของเรา ซึ่งกิจกรรมหรืออีเวนต์ต่างๆเนี่ยเราใช้นักศึกษาของเราเป็นส่วนใหญ่ในการจัดกิจกรรมแม้กระทั่งการเขียนแผน ดำเนินงานต่างๆนะครับ เราเราเราพยายามที่จะให้เด็กของเราเนี่ยได้ฝึกประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้จริงๆ
ค่ะ
เพราะว่าด้วยนโยบายของมหาวิทยาลัยนะครับ เป็นเป็นการพัฒนาให้นักศึกษาเนี่ย เป็นนักบัณฑิตนักปฏิบัติ ดังนั้นก่อนที่จะจบต่างๆ ก่อนที่จะจบหลักสูตรหรือจบ เอ่อจากคณะนี้ไปครับ เราต้องการฝึกให้เขาเนี่ยได้ทำจริง รู้จริงทำจริงนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นโครงการที่สนับสนุนนะครับ ให้ผู้พิการหรือให้มีโอกาสในการเรียนรู้แล้วก็สร้างอาชีพแล้วก็สร้างความมั่นคงต่อไป อันนี้เราก็จะมีนักศึกษาที่คณะเราเนี่ยครับเป็นผู้พิการบางส่วนเราก็พยายามที่จะส่งเสริมให้เขาได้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 มีกิจกรรมร่วมตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นวัตถุประสงค์หลัก แล้วก็ตอบคำถามข้อแรกคือ จัดจัดขึ้นกี่ครั้งแล้ว ครับผม
ค่ะ ก็อย่างที่ท่านคณบดีได้บอกไป ปีนี้เป็นปีแรกของการจัดงานนะคะ ในเรื่องของการวิ่งนะคะ ซึ่งแน่นอนอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะ บอกว่าการวางแผนต่างๆเองเนี่ยนักศึกษาก็มีส่วนร่วม อันนี้คือทางคณะเองเนี่ยมีการเปิดให้น้องๆนักศึกษาเข้ามาร่วมเหรอคะ หรือว่าเรามีการคัดไหมคะว่าน้องๆ อ่า ทีมไหนยังไงที่มีความสามารถในการที่จะมาวางแผนในเรื่องของการทำกิจกรรมนี้ค่ะ
ต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าทางคณะเนี่ยครับเรามีบริษัทจำลอง
อืมค่ะ
ของคณะอยู่ดังนั้น บริษัทจำลองเนี่ยเป็นบริษัทที่นักศึกษาเนี่ยได้จัดตั้งขึ้นเอง โดยจำลองภายใต้การดูแลของศูนย์ ซี โอ อี ของของคณะนะครับ ซึ่งนักศึกษาเนี่ยจะทำเอง จะทำเองเกือบจะทุกอย่างครับ โดยที่มีศูนย์ ซี โอ อี หรืออาจารย์ที่กำกับดูแลเนี่ยครับ เป็นคอยให้ความให้ข้อให้ให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ข้อแนะนำซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่านักศึกษาเนี่ยเขาจะได้ คิดตั้งแต่กิจกรรมที่เขาจะอยากทำกิจกรรมต่างๆในระหว่างทำก็ต้องทำอะไรก็ต้องจัดการเรื่องเกี่ยวกับ การตลาดการจัดการคนการจัดกระบวนการงานรวมถึงแม้กระทั่งจะทำยังไงเมื่องานเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะเอา เอาเอาสิ่งต่างๆที่เขาได้ทำสิ่งต่างๆที่เขาได้เรียนรู้เนี่ยมามาถอดเป็นบทเรียนเพื่อที่จะดำเนินงานหรือจัดกิจกรรมหรือวางแผนในการทำครั้งต่อไป อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นทักษะหนึ่งซึ่งก็เป็นเป็นวิสัยทัศน์ของคณะนะครับ ที่เราต้องการสร้างผู้ประกอบการ กับสร้างความเป็นมืออาชีพให้กับบัณฑิตของคณะเราอันนี้ผมคิดว่าอันนี้ตอบโจทย์คณะเราได้ได้อย่างมาก เพราะว่า มันทำให้นักศึกษาเนี่ยได้ได้เรียนรู้กิจกรรมต่างๆประเด็นต่างๆขออนุญาตยกตัวอย่างให้ฟังอีกนิดนึงครับ
ค่ะ
เอ่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราได้จัดกิจกรรมมันมีงานแข่งขันวิชาการจากมทรทั้งเก้าแห่งนะครับซึ่ง
ค่ะ
ทางธัญบุรีก็เป็นเจ้าภาพ อีเวนต์บางอีเวนต์เนี่ยนะครับเราใช้นักศึกษาเนี่ยครับภายใต้บริษัทจำลองเนี่ย ในการจัดกิจกรรมคือเขาจะได้วางแผนต่างๆเลยครับว่าแขกเข้ามางานเลี้ยงเข้ามาก็จะได้ต่ออะไรยังไงต่างๆจนถึงวันงานจริงจะทำอย่างไรรวมถึงปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นเขาจะ แยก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 กำลังคนนะครับในการดำเนินการหรือดำเนินกิจกรรมต่างๆซึ่งพอหลังจากเสร็จสิ้นเนี่ยนักศึกษากลุ่มนั้นนะครับที่ที่เข้าไปร่วมกับบริษัทจำลองเนี่ยเขาเข้ามาหาผมเขาบอกว่าอาจารย์ครับ
ค่ะ
อาจารย์คะขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะคะที่จัดกิจกรรมอย่างนี้ให้เพราะว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ทำกิจกรรมอย่างนี้แล้วหนูรู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่ ประสบการณ์ที่ในระหว่างเรียนที่หนูไม่เคยคิดว่าจะได้แล้วมันมันทำให้พวกหนูเนี่ยรู้จักการทำงานแล้วก็ทำงานเป็นทีมมากยิ่งขึ้นอันนี้มันเป็นกิจมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้บริหารหรือคณาจารย์ของคณะเราเนี่ยครับอยากจะทุ่มเทกำลังแรงกายแรงใจที่จะฝึกแล้วก็พัฒนาบัณฑิตของเราเนี่ยให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติแล้วก็ทำจริงรู้จริงแล้วก็ทำจริงได้นะครับอันนี้ก็คือเราก็เลยพยายามที่จะส่งเสริมให้นักให้นักศึกษาเนี่ยหากิจกรรมต่างๆหรือทำธุรกิจต่างๆให้ให้ในแง่ของการทำกิจกรรมบวก คู่กับการทำธุรกิจฝึกต่างๆนะครับควบคู่กันไปด้วยนะครับอันนี้เป็นประมาณแบบนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่านี่ก็จะเป็นครั้งแรกของนักศึกษาด้วยในเรื่องของการจัดงานที่เป็นเรื่องของการวิ่งนะคะ นั่นก็คืองานนี้นะคะ อาร์ ที บี เอส Run Together Love Forever ฟังชื่องานแล้วนะคะ ท่านคณบดีคะ น่าจะเกี่ยวข้องคอนเซปต์ปีนี้
ครับ
เอ่อ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะวิ่งกันเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรักหัวใจอย่างนี้ไหมคะ ธีมหลักของงานค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ ธีมเป็นการกำหนดคอนเซปต์ค่ะ
คืออย่างนี้นะคือตอนแรกก็ ก็ก็ถามนักศึกษาเหมือนกันครับเขาเชิญไปประชุมก็ก็ก็ให้ความสนใจกับธีมนี้เหมือนกันว่าทำไมนักศึกษาต้องจัดเดือนนี้อะไรเงี้ยเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าคำว่า Run Together Love Forever นะครับเนื่องจากว่านักศึกษามองว่ามันเป็นการจัดงานในกิจกรรมในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
ซึ่งก็จะตรงกับวันวาเลนไทน์พอดีดังนั้นไม่ใช่ตรงนะครับก็ใกล้เคียงกับวันวาเลนไทน์นะครับดังนั้น
ค่ะค่ะ
เขาก็เลยคิดธีมว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันเข้ากับธีมในเดือนนั้นพอดีนะครับก็เลยได้ธีมออกมาว่า Run Together Love Forever ซึ่งคำว่า Run Together กับ Love Forever เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า เขาเขาก็เขาก็พยายามที่จะชี้แจงนะครับแล้วก็ให้คำนิยามมาอย่างไว้อย่างน่าสนใจเขาบอกว่าอาจารย์มันไม่ได้รันเฉพาะคู่รักเท่านั้นความรักเนี่ยมันมีหลากหลายแบบ
อืม
ดังนั้นอาจจะเป็นรักของครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเพื่อน หรือคู่แฟนก็ได้อาจารย์ ซึ่งธีมหลักของในงานนี้ครับเขาก็จะคิดนอกจากว่าความรักเนี่ย run together เนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความรักมันตลอดไปเนี่ยเขาก็จะมีธีมอยู่สองอย่างก็คือรูปหัวใจกับ Infinity
ค่ะ
ซึ่งการวิ่งในครั้งนี้กิจกรรมการวิ่งในครั้งนี้ครับเขาก็จะออกแบบดีไซน์เสื้อของเขาถ้าเกิดใครมาเป็นคู่ก็สามารถสั่งก็จะมีเสื้อที่เป็นรูปหัวใจข้างละครึ่งดวงครับ
อืม
คือหนึ่งคนหนึ่งคนก็ครึ่งดวงอีกคนนึง
ถ้าวิ่งคู่กันก็ประกบนะคะ <chuckles>
ก็มาประกบกัน ก็ประกบกันนะครับแต่ถ้าใครยังไม่มีคู่ผมก็คิดว่าน่าจะมาหาคู่ในงานนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นคู่รักหรือ
ค่ะ
คู่เพื่อนคู่อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันเป็นธีมที่น่ารักแล้วก็ธีมที่น่าอบอุ่นมากซึ่งซึ่งก็จะเห็นได้ว่าความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วนักศึกษาเขาก็ได้ออกแบบเรื่องของ Infinity คือผมคิดว่าความรักของของของแต่ละคู่ของแต่ละคนหรือของแต่ละครอบครัวเนี่ยนะครับก็จะเอ่อเป็นลักษณะของ Infinity คือเขามองว่าความรักในครั้งนี้มันควรจะเป็นความรักที่ forever นะครับคำว่า forever ก็เป็นเรื่องของ Infinity เนี่ยนะครับก็คือให้มันยืดยาวตลอดไปดังนั้นใครที่มาความใครที่มางานวิ่งนี้เราก็คาดหวังว่าจะเป็นความรักที่เป็นความรักในลักษณะของ Infinity ก็คือ forever นะครับคือตลอดไปยาวนานยืดยืนยงดังนั้นก็ขอเรียนเชิญคนที่หนึ่งมีคู่นะครับก็ชวนชวนคู่ตัวเองมาวิ่งนะครับสองก็คือครอบครัวก็เป็นการใช้กิจกรรมร่วมกันนะครับแล้วก็ซึ่งในในช่วงเดือนธีมในในในการจัดงานนะครับในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยซึ่งก็จะเป็นน่าจะยังคงเป็นหน้าหนาวอยู่นะครับซึ่งในละแวกของมหาวิทยาลัยเนี่ยกับสระพระรามเก้าเนี่ยนะครับในบริเวณนี้ก็ก็จะเป็นสถานที่ที่สวยงามมากซึ่งมหาวิทยาลัยธัญบุรีเนี่ยก็จะมีการจัดผังโครงสร้างแล้วก็มีพื้นที่ที่เป็น
ค่ะ
Green University แล้วก็เราก็จะวิ่งออกไปนอกชุมชนบางส่วนนะครับแล้วก็วิ่งไปในรอบสระพระรามเก้านะครับซึ่งเป็นบริเวณที่สวยงามมากอันนี้ผมผมคิดว่ามันก็จะเข้ากับธีมบรรยากาศของการวิ่งในช่วงเดือนกุมภาแล้วก็เป็นการวิ่งที่ที่ที่ผมผมคิดว่าไม่ร้อนมากไม่ร้อนมากนะครับแล้วก็บรรยากาศดีทีเดียวเลยนะครับช่วงนี้ก็ก็ธีมนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องของหัวใจแล้วก็คำว่า
ค่ะ
Infinity นะครับก็ตลอดไปนี่น่าเป็นธีมของการจัดงานของนักศึกษาครั้งนี้ครับ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ไฮไลท์นั่นก็คือเสื้ออย่างที่ท่านคณบดีแนะนำก็คือเป็นเสื้อที่สามารถใส่ประกบกันได้นะ คุณผู้ชมผู้ฟังนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเหรียญของเขาเนี่ยเป็นเหรียญที่เป็นหัวใจ แล้วก็มี infinity ด้านนอกนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีความน่ารักมากๆเลยนะคะ
ครับผม
การแบ่งประเภทดีกว่าค่ะ ท่านคณบดีคะ เรามีการแบ่งประเภทระยะยังไงบ้างคะในการแข่งขันนี้ค่ะ
ครับ ครับเราเรามีการจัดแบ่งประเภทนะครับออกเป็นสี่สี่ระยะนะครับด้วยกันนะครับก็มีระยะแรกก็เป็นระยะสามกิโลเมตรนะครับเดินเดินหรือวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับส่วนระยะที่สองเนี่ยก็จะเป็นห้ากิโลเมตรนะครับก็คือฟันรันนะครับส่วนส่วนระยะที่สามเนี่ยก็จะเป็นสิบกิโลเมตรหรือมินิมาราธอนนะครับแล้วก็ระยะที่สี่ก็คือเป็นของ วี ไอ พี นะครับก็จะวิ่งได้ทุกระยะได้เลยครับอันนี้เราแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับเพื่อตอบโจทย์หรือตอบกลุ่มคู่รักนะครับหรือกลุ่ม ครอบครัวต่างๆนะครับ ที่จะต้องการใช้เวลาในช่วงเช้าๆนะครับ ร่วมกัน อันนี้ก็เป็นแบ่งแบ่งตามระยะครับที่ที่สอบถามครับ
ค่ะ มีในส่วนของค่าสมัครล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะในแต่ละรุ่นค่ะ
ครับเราเป็นราคาแบบประหยัดแล้วก็ครอบครัวครับ คือถ้าเป็นระยะแรกสามกิโลนะครับ
ค่ะ
คือเดินวิ่งเพื่อการกุศลเนี่ยนะครับ เราก็จะจัดค่ามีค่าใช้จ่ายอยู่ในการเข้าร่วมกิจกรรมอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสำหรับห้ากิโลฟันรันนะครับ ก็อยู่ค่าใช้จ่ายอยู่ที่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ส่วนระยะที่สามสิบกิโลเมตรนะครับ ก็เป็นมินิมาราธอนอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ และสุดท้ายก็เป็นส่วนของ
ค่ะ
วี ไอ พี ซึ่งวิ่งได้ทุกระยะเลยครับ ก็จะอยู่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผม
ค่ะ ในส่วนของ อ่า ต้องเรียกว่าเป็นสิ่ง อ่า ของที่ได้ในแต่ละรุ่นนะคะ เรามี เรามีอะไรบ้างคะในแต่ละรุ่นนะคะ ที่จะมีผู้ที่สมัครแล้วเนี่ยจะได้รับอะไรบ้างคะ ของที่ระลึกค่ะ
เอ่อผู้ที่สมัครแล้ว อันนี้ผมไม่แน่ใจผมขออนุญาตไปไปเช็คอีกทีหนึ่งได้ไหมครับ น่าจะเป็นเสื้อนะครับ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดครับอันนี้อันนี้ขอ
เป็นเสื้ออย่างหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเหรียญ
ขอขออนุญาต
อืม
อันนี้ไม่ได้น่าจะเหรียญนะน่าจะได้ขออนุญาตคือผมไม่แน่ใจเรื่องเรื่องสิ่งที่ถ้าสมัครแล้วจะได้อะไร แต่ผมว่าเหรียญเนี่ยได้แน่นอนครับ
ได้ค่ะ
แต่เสื้อนี่ไม่แน่ใจว่าว่าต้องสั่งเพิ่มไหมหรือว่าอะไรอย่างงี้ขอขออนุญาตนิดนึงนะครับพอดีผมไม่ได้ฟังเรื่องนี้มาอย่างชัดเจนดังนั้น
ค่ะ อืม
ไม่กล้าตอบเหมือนกันดังนั้นขออนุญาตแต่ว่าเหรียญเนี่ยได้แน่นอนนะครับ
อา ค่ะ
ผมคิดว่า
ได้ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการวิ่ง ต้องเรียกว่ามีลำดับของการเข้าเส้นชัยด้วยใช่ไหมคะ ตรงนี้จะได้ถ้วยไหมคะ
ถ้าถ้าลำดับของการวิ่งกันลำดับของการวิ่งเราปล่อยตัวออกเป็นระยะระยะนะครับ ก็คือน่าน่าเรามีรางวัลสำหรับชายหญิงอย่างละหนึ่งรางวัลนะครับ ที่ที่เป็น
ค่ะ
overall แล้วก็ถ้วยรางวัลคือสิบกิโลเมตรห้ากิโลเมตรนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีถ้วยรางวัลลำดับหนึ่งสามนะครับ ในแต่ละรุ่นของกลุ่มการแข่งขันชายหญิงนะครับ แล้วก็มีเหรียญที่ระลึกสำหรับทุกคนเลยครับ แสดงว่าสมัครปุ๊บก็ได้เหรียญปั๊บเลยแน่นอนฮะ
อืม นะคะเพราะฉะนั้น
ก็เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับผม
ค่ะ ก็เหรียญนะคะ เดี๋ยวต้องรอดู ต้องดูจากการออกแบบแล้วเนี่ย คิดว่าเหรียญน่ารักแน่นอนนะคะ ใครที่เป็นนักวิ่ง
ครับ
แล้วก็ต้องเรียกว่าชอบที่จะสะสมเหรียญนะคะ งานนี้นะคะ
ครับครับ
ต้องไม่พลาดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ท่านคณบดีคะ อยากให้ย้ำในเรื่องของการจัดงานกัน เราจะจัดในวันที่เท่าไหร่ แล้วก็สถานที่ที่เราจะให้ทุกๆคนได้มาวิ่งกันนะคะ เป็นสถานที่ที่ไหนคะ
ครับ ครับผมเราจัดงานกันนะครับที่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ ในวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ แล้วก็เราจะวิ่งเราใช้สถานที่สองพื้นที่ที่ติดกันนะครับ ก็คือทั้งในมหาวิทยาลัยแล้วก็โครงการสระเก็บน้ำพระรามเก้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราใช้จัดกิจกรรมร่วมกันนะครับ ก็ผมคิดว่ากิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ ที่สร้างสรรค์อีกกิจกรรมหนึ่งแล้วก็ใช้เวลาว่างร่วมกันนะครับกับคนที่เรารักนะครับรักใครก็ได้นะครับเพื่อนเอ่ยแฟนเอ่ยครอบครัวเอ่ยหรือใครก็ตามกันนะครับหรือคนที่ยังไม่ได้มีความรักก็อาจจะมาหาความรัก ความรักที่ดีอาจจะเกิดที่ ธัญบุรีก็ได้นะครับนี่ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านที่สนใจมาใช้เวลาร่วมกันแล้วก็นักสะสมเหรียญสำหรับการวิ่งร่วมกันครับก็ก็อยากจะเชิญชวนให้มาใช้กิจกรรมแล้วก็เวลาร่วมกันในการเพื่อสุขภาพแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ากิจกรรมในครั้งนี้ครับก็จะมีรายได้บางส่วนนะครับก็จะ เอาไปสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับเด็กที่ที่ยากจนครับอันนี้ด้วยด้วยใจจริงที่คณะตั้งใจจัดก็คือเรื่องของการสนับสนุนทุนการศึกษาและนอกจากนั้นครับก็ยังเป็นการช่วยเหลือชุมชน ในในละแวกข้างๆครับในการสร้างรายได้ที่จากการจัดกิจกรรมมีการซื้อขายมีการแลกเปลี่ยนกันอะไรต่างๆเหล่านี้ครับก็ได้เพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็คิดว่าเป็นประโยชน์ที่ที่เราได้สร้างสรรค์ร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยแล้วก็ ชุมชนรอบข้างนะครับอันนี้ก็อยากจะเรียนเชิญแล้วก็กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็รักในสุขภาพของการวิ่งนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับผมคิดว่าการใช้กิจกรรมในการวิ่งสำหรับนักวิ่งเองก็ดีหรือมือสมัครเล่นก็ดีหรือผู้ที่กำลังเข้าสู่การวิ่งหรือผู้ที่ไม่เคยวิ่งก็ดีนะครับผมคิดว่าการวิ่งก็เป็นกีฬานะครับหรือกิจกรรมที่ได้ทั้งสุขภาพ นะครับแล้วก็ร่างกายกับตนเองอย่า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 งตรงเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราใช้กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นวิ่งสามกิโลห้ากิโลสิบกิโลต่างๆเหล่านี้ครับคือแค่เพียงแค่เราเดินเนี่ยผมคิดว่า สุขภาพร่างกายของเราก็จะได้รับความแข็งแรงแล้วโดยเฉพาะการ เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับเราก็ยังคาดหวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่หนาว ระยะเวลาความหนาวเนี่ยจะยาวนานขึ้นนะครับก็ อาจจะเป็นการอบอุ่นร่างกายนะครับแล้วก็กิจกรรมที่สำคัญก็คือเราจะได้เพื่อน ที่เรารู้จักอยู่แล้วหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นเพื่อนที่เรายังไม่เคยรู้จักเลยก็ได้นะครับดังนั้น connection ก็เป็นพื้นที่ที่เราเปิดกว้างให้กับกิจกรรมนี้ที่ให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้รู้จักกันเพิ่มมากขึ้นครับผม
ค่ะสำหรับช่องทางล่ะคะในการติดตามรายละเอียดต่างๆของกิจกรรมนี้นะคะในกิจกรรม RTBS Run Together Love Forever นะคะจะสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสมัครได้ในช่องทางไหนได้บ้างคะท่านคะ
ครับผมก็อยู่ในเว็บไซต์ของคณะนะครับที่ที่หลักๆเลยแล้วก็มีแฟนเพจของคณะบริหารธุรกิจมทรธัญบุรีนะครับแล้วก็เราก็จะมี คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็สแกนเข้าไปสมัครแล้วก็ เข้าร่วมกิจกรรมในส่วนนี้ได้เลยนะครับเข้าไปที่ บี ยู เอส ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับอันนี้เป็นเว็บไซต์หลักของของคณะนะครับแล้วก็เข้าไปในแฟนเพจของคณะบริหารธุรกิจ เอ่อใน Facebook นะครับ ผมคิดว่า search ชื่อคำว่าคณะบริหารธุรกิจมทรธัญบุรีก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็เราก็จะมีโลโก้สแกน ให้ให้สำหรับกิจกรรมเอ่อ อาร์ ที บี เอส Run Together Love Forever อยู่แล้วครับผม
ค่ะ แล้วก็ในท้ายนี้ต้องสอบถามว่าทางคณะบริหารธุรกิจเองค่ะ ภายหลังจากกิจกรรมนี้นะคะ กับการวิ่งนะคะ จะมีกิจกรรมอื่นๆเพิ่มเติมอีกไหมคะ
เอ่อเราก็คาดหวังเราว่าจะมีกิจกรรมอื่นๆเพิ่มมากขึ้นครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเราอยากให้กิจกรรมต่างๆเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นจากนักศึกษาของเรา ซึ่งอยากให้เขาได้วางแผนตอนนี้นักศึกษาเองก็ยังไม่กล้าที่จะทำวางแผนกิจกรรมทั้งปี ซึ่งเราก็พยายามให้เด็กหรือนักศึกษาเนี่ย ทำกิจกรรมวางแผนกิจกรรมตลอดทั้งปีนะครับ แต่นักศึกษาเองก็เนื่องจากว่าด้วยภารกิจที่ที่เขาต้องเรียนด้วย แล้วก็ต้องต้องมีภารกิจที่ต้องเขาต้องทำด้วย
ค่ะ
เขาก็พยายามที่จะขอหรือต่อรองกับกับกับอาจารย์หรือกับศูนย์เนี่ยครับบอกว่าค่อยๆทำไปได้ไหมอาจารย์เนี่ยแต่มีแน่นอนครับมีแน่นอนครับ อยากจะเซอร์ไพรส์ท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ที่สนใจในกิจกรรมหรือเข้าร่วมอะไรต่างๆ อยากให้ติดตามแฟนเพจติดตามเพจของคณะครับ ซึ่งเราจะมีกิจกรรมแน่นอนครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เกิดจากนักศึกษาเกิดจากลูกหลานของเราโดยตรงนะครับ ดังนั้นการสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ก็เหมือนเป็นการสนับสนุนให้นักศึกษาหรือเยาวชนของของสังคมหรือของประเทศไทยนะครับ ได้ฝึกปฏิบัติฝึกทำจริงนะครับ ซึ่งก็ ซึ่งถ้าเกิดเขาได้มีความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญเนี่ยผมมั่นใจว่า ในอนาคตเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นเป็นกำลังคนหรือ หรือเป็นทุนมนุษย์ที่สำคัญกับประเทศชาติต่อไปนะครับ นี่ก็อยากให้ทุกคนร่วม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 กิจกรรมนี้นะครับผม
ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะ รองศาสตราจารย์ดรกล้าหาญ ณ น่านคณบดีคณะบริหารธุรกิจ
ครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ให้เกียรติในการพูดคุยกับเรา แล้วก็แนะนำค่ะ กับกิจกรรมนี้นะคะ ของทางคณะบริหารธุรกิจนะคะ ชวนคนรักมาวิ่งกันกับงาน อาร์ ที บี เอส Run Together Love Forever นะคะ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะท่านคณบดีคะ
ครับขอบคุณครับด้วยความยินดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ งานนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะ เก้า กุมภาพันธ์วันอาทิตย์ เดือนแห่งความรักนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ธีมเขาเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ เสื้อเขาจะเป็นลายหัวใจนะ ถ้า ถ้าวิ่งคู่กันก็จะเป็นหัวใจประกบอะนะคะ แล้วก็เหรียญเขาก็เป็นรูปหัวใจนะคะ แล้วก็มีเครื่องหมาย infinity รอบหัวใจด้วยนะ ตรงตามคอนเซปต์ของเขาเลยนะคะ วิ่งเคียงข้างสร้างรักนิรันดร์นะคะ ซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทั้งเรื่องของ สาม กิโลเมตร วิ่งเพื่อสุขภาพนะคะ ค่าสมัคร สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ fun run ห้า กิโลเมตร ค่าสมัคร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มินิมาราธอน สิบ กิโลเมตร ค่าสมัคร ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนในทุกระยะ วี ไอ พี ค่าสมัครอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วเขาก็จะมีของที่ระลึกด้วยนะคะ เรียงกันมาเลยนะคะ ทั้งเสื้อ ทั้งเหรียญนะ ทั้งการรับประทานอาหารด้วยนะคะ เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ที่ Facebook RTBS Run Together Love Forever นะคะ หรือจะเข้าไปที่ Facebook คณะบริหารธุรกิจ มทรธัญบุรีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สมัครแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกันใครที่ชื่นชอบการวิ่ง แล้วก็ชอบแบบว่าล่าเหรียญเนาะ เข้าร่วมกิจกรรมก็สะสมเหรียญกันนะคะ เหรียญนี้น่ารักมากจริงๆนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของเราในวันนี้นะคะ กับรายการ RMUT Talk ค่ะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ขอบคุณด้วยในการติดตามรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ